ยิ่งใหญ่ในศรัทธาหนึ่งมหาวิทยาลัย ยิ่งวันยิ่งเกรียงไกรราชภัฏชัยภูมิ คุณเขาที่หอมล้อมดุจสั่งสอนให้เราอ่อนโยน ประดูต้นตั้งตรง ให้มันคงความรู้ความดีเรื่องฟ้า
มหาลัยชีวิต ศูนย์เหลื่อมแก้งนคร มหาลัยราชภัฏจังหวัดชัยภูมิ จะนำท่านและคณะนักศึกษามาเยี่ยมชมงานการทำเห็ดของท่านอบตสุทธินันสันเทียอยู่ที่บ้านดอนเปล้าหมู่ที่ 6ตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับอ่ะแม่มนั่นนะเราจะขอแนะนำตัวคณะนักศึกษาที่มาดูงานเพื่อเอาไปนำเสนออาจารย์นะครับอ่ะขอเชิญท่านแรกก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริรัตน์พรหมโชติรหัสนักศึกษาห้าห้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสาม
ไปนั่งต่อไปเลยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีไพรข้อนอก
ตรงนี้
รหัสนักศึกษา ห้าห้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมพานการปลูก รหัส 557031032 ค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวสุตันสันเทีย รหัส 557013025 ค่ะ
ศูนย์สามหนึ่ง
ครับ ผมบุญมาฐานอก รหัส 557031013 ครับ
เริ่ม
ครับ ต่อไปเราจะขอแนะนำเจ้าของฟาร์มนะครับ เพื่อท่านจะได้นับแนะนำตัวเองในฐานะเป็นผู้ผลิตและผู้ทำเห็ดตรงนี้นะครับ ขอเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อสุรเดชสวัสดิ์ภูลครับ ก็เป็นลูกเขยของคุณพ่ออบตสุทธินันสันเทียอยู่ที่บ้านดอนเป้าเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุธัญญานางสันเทียค่ะ เป็นลูกสาวของอบตสุธี
ตอนของการตักขี้เลื่อย
ค่ะ
เพื่อเราจะไป
มีไฟตูดด้วยอุ้ยตายเลย
เอาไปผสม
ย้ายเก็บ
ทำก้อนเห็ดนะครับ นี่ก็ร่วมด้วยช่วยกัน ไปเราจะมาดูส่วนผสม
ค่ะ
ของการทำก้อนเห็ดว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากส่วนผสมที่หนึ่ง ที่หนึ่งจะเป็นลำ
ลำค่ะ
ลำละเอียด
ค่ะ
มีลำละเอียด
เป็นลำละเอียดนะคะ
ไม่ไม่ใช่ลำแป้งเนาะครับเนาะเป็นลำละเอียดเนาะที่เราที่เรามาผสม
อ่า
ใช่
เนี่ยเนาะ
ลำละเอียด
ส่วนที่หนึ่งก็เป็นลำละเอียด
ลำละเอียดหนึ่ง
แล้วที่สองอันที่สอง
สองกระถินป่น
กระถินต้นพักกระเฉดบ้าน
กระถินป่น
อ่าต้นพักกระเฉด
เรานี่นี่ครับนี่
ต้นผักกระเฉดบ้าน
บ้านเอง
อ๋อ
เราโอเค
อ๋อพักกระเฉด
แล้วก็มาป่นใช่ไหม
ต้นกระถินปน
เออมาป่น
ละเอียด
ครับ
เนี่ย ที่สามอันที่สาม
ขั้นตอนส่วนผสมส่วนที่สาม
อ่าเป็นยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
อ่ายิบซ้ำเป็นยิบซ้ำ
อืม
ยิบซ้ำค่ะ
ครับ
ยิบซ้ำ
นี่เป็นภูไม้
เป็นภูไม้
นี่ไม้
ตัวที่สี่ภูไม้
ที่ที่เขาเรียกภาษาบ้านเองเขาเรียกว่าอะไรครับนี่ภูไม้นี่
ตรงๆเลยแหละครับภูไม้เลย
ครับ ภูไม้เป็นเป็น
ไม่
อ่า
นี่คือภูไม้
ทับซับเลยเนาะ
ครับภูไม้
นะคะซึ่งเป็นส่วนผสมหนึ่ง
เป็นส่วนผสม
อ่า
ของ
ผสมของ
ครับครับ
การผสมเชื้อเห็ดนะคะ
อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมของเห็ดเขาเรียกแร่ธาตุถุงทอง
ครับ ครับแร่
แร่
อ่า
ธาตุครับเป็นแร่ธาตุเป็นแร่ธาตุที่ผสมให้
แร่ธาตุ อันนี้ห้าแล้วเนาะ
ให้เห็ดเจริญเติบโตใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะห้าแล้ว
อ่าที่เห็ดคือ
อันนี้
ครับ
โต
เหมือนแป้งข้าวเหนียว
ส่วนที่หกคือแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวครับแป้ง
แป้งข้าวเหนียวนี่
แป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ครับ
ส่วนที่เจ็ดปูนขาว
ส่วนที่เจ็ดปูนขาว
ปูนขาวครับเรา
ค่ะ
ครับครับครับ
มีส่วนผสมทั้งหมดเจ็ดอย่าง
ปูนขาว
เจ็ดอย่าง
ครับ อันนี้คือส่วนผสมที่เป็นของแห้ง ต่อไปส่วนผสมที่เป็นของน้ำนี่จะเป็นดีเกลือ
อันนี้ อันนี้อันนี้เป็นของแห้ง
อ่าอันนี้เป็นดีเกลือ
อ๋อ
เป็นดีเกลือ
เป็นดีเกลือ
ดีเกลือครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึงแล้วกันตามกันเป็นนั้นมาอืมเดี๋ยว
ได้ทั้งหมดหก
คิดไว้ก่อนก็ได้
ยึดไว้ก่อน
หกอย่าง
อัตราการผสมคือเราตั้งไว้ที่ขี้เลื่อย
ครับ
หนึ่งร้อยกิโลกรัมเราตั้งไว้ที่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ลำจะเป็นหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ลำหกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์ก็คือหกกิโล
ครับ
กระถินป่นก็จะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลยิปซัมหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ค่ะ
ปูนขาว ปูนขาวก็จะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ปูไม้จะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถุงทองก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปูนขาวก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนสารน้ำ
ไป
จะเป็น 0.5เปอร์เซ็นต์ดีเกลือ
ครับครับ
ดีเกลือกับกาก
เกลือศูนย์จุดห้า
ครับ
น้ำตาลครับ
เปอร์เซ็นต์
ครับครับครับ
0.5เปอร์เซ็นต์
ครับ
คือฟาร์มผมเนี่ย ผมจะใช้ก้อนเก่าผสมกับก้อนใหม่ คือก้อนเก่าเราที่เห็ดมันหมดคุณภาพแล้ว เราไม่ทิ้ง
ครับ ครับ
เราจะมาผสมใหม่
อ๋อที่ที่ที่วางอยู่นั่นใช่ไหมคะ
อ่านี่คือก้อนเก่า
ครับ
ค่ะ
เอามาผสมใหม่
อ๋อ
ผสมกับขี้เลื่อยใหม่
ค่ะ
ผสมนี่ต้องเอาไปบดใหม่ไหมครับ เนี่ยต้อง
เราก็บดกันเองครับ เพราะว่าเอ่อบดกันเองไม่ต้อง
บดกันเอง
ค่ะ
ใช้เครื่องเพราะมันไม่แน่นมาก
อ๋อ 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 ครับ ครับครับ
ก็บดกันเอง
ครับ
เพื่อเราจะลดต้นทุนลงไป
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราใช้ขี้เลื่อยที่มาขี้เลื่อยใหม่ๆน่ะรถมันจะประมาณสองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
ครับ ครับ
ถ้าเรา
ที่เรื่อยนี่ปกติแล้วเราไปสั่งที่ไหนมาครับเนี่ย
ขี้เลื่อยเราจะสั่งมาจากสุราษฎร์ครับ เป็นขี้เลื่อยยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่แถวแถวบ้านเรานี่ไม่มี
ไม่มีครับจะเป็นขี้เลื่อยปน
ครับ
ปนไม้เบญจพรรณ
ครับ ครับ ครับ
มันจะพอเห็นแล้วมันเกิดไม่ดี
อ๋อ
ครับครับพอเห็นเกิดไม่ดี
อ๋อ อันนี้ไม่มีส่วนผสม
อันนี้ไม่มีส่วนผสม
ที่เราไปเอามานี่ ไม่มีส่วนผสมของ
ครับเป็นขี้เลื่อยเป็นขี้เลื่อย
ของไม้อย่างอื่นเลย
ไม่มีครับ เป็นขี้เลื่อย
ครับยางพาราอย่างเดียว
ใช่ขี้เลื่อยยางพาราเขาเรียกขี้เลื่อยไซโล
ครับครับ
มันจะเป็นโรงอบแห้งมาให้เราเลยครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
โม่เครื่องปูนฉาบ
โอ
มาใช้เป็นเครื่องผสมเห็ด
้ ค่ะ
ครับคือเรา
นี่คือเครื่องผสมเห็ดนะคะ
เครื่องผสมเห็ด เรามองมันก็จะเป็นเครื่องผสมปูนฉาบเราดีๆนี่แหละ
ใช่
แต่เรามาปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มันใช้ได้ครับ
ก้อนเห็ดเก่าที่ไม่งอกแล้วนะครับ มันหมดสภาพแล้วเอามาปนมาผสมกับที่ที่เลื่อยอันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อลดต้นทุนการผลิตในการเพาะเห็ดนะครับ
เป็นของการใส่น้ำจากการคำนวณเราต้องคำนวณดูว่าที่เลื่อยแต่ละฤดูเป็นที่เลื่อยฤดูไหน ถ้าฤดูหนาวฤดูฝนเราต้องลดน้ำถ้าฤดูร้อนหนาวเราต้องเพิ่มน้ำเพราะเราจะให้ให้ได้ความชื้นที่ประมาณหกห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์นะครับวิธีการดูว่าที่เลื่อยของหน้าดูจะเป็นเป็นยังไงต้องตามแล้วท้ายออกยังไงมีตัววัดนี่คือเราวัดความชื้น
อ๋อ มีมีมีเครื่องวัดความชื้น
อ่า เรามีอ่า เรามีเครื่องวัด
นะ ครับ
อันนี้คือเครื่องวัดความชื้นเราก็จะ อ่าเราก็วัดความชื้น
โอเค ค่ะ
นี่เป็นเครื่องวัดความชื้นนะคะ
อ่าเครื่องวัดเครื่องวัดความชื้นครับ
นี่เป็นวิธีการวัดความชื้นในขั้นตอนการผสมเห็ดค่ะ
เนี่ยครับ เครื่องวัดความชื้นจะอยู่ประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ
ได้ไหมคะ
พอดีได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าครับเนี่ยครับเนี่ยครับหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ
อ๋อ
อันนี้อยู่หกสิบห้า
อ๋อ อ๋อ
คือความชื้นที่เห็ดต้องการที่เห็ดมันเจริญงอกงามดีมันจะอยู่ประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า
ถึงเจ็ดเจ็ดสิบ
ครับครับ
ไม่เกินนี้ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าแฉะมากไปก้อนก็จะเน่า
ค่ะ
ถ้าแห้งเกินไป เห็ดก็จะไม่ออกดอก
อ๋อ
ความชื้น
ครับ ครับ ความชื้นนี่เราผสมจากน้ำและกากน้ำตาลใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ น้ำก็คือทั้งน้ำและ
ดึง
กากน้ำตาลเนี่ย เราต้องเอามารวมกันแล้วกับน้ำเปล่า
ครับครับ
และคำนวณออกมาเป็นปริมาณน้ำ
อ๋อ
ให้ได้ความชื้นที่หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า
ครับครับครับ
อันนี้ได้หกสิบห้าโอเคไหมคะ
อ่าหกสิบห้าครับ ได้ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะพาทีมงานกรอกถุงเลย อ่า อ่ากรอกถุงทำให้เป็นก้อนแบบนี้ขึ้นมาเลย
ค่ะ
แล้วก็จะกรอกถุง
ค่ะ
ใส่ถุง
ต่อไปจะเป็นการกรอกถุงนะคะ ใส่อัดเป็นก้อน
นี่นี่คือผงเห็ดนะครับที่ที่เราผสมเสร็จเรียบร้อย
จ้า
พร้อมที่จะอัดให้เป็นก้อนเห็ด
ค่ะอุปกรณ์การกรอกมาแล้วนะคะ
นะครับ
ของเรา
เพื่อจะนำไปเข้าตู้อบอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการทำก้อนเห็ดนะคะ
ค่ะ
เราก็ตัดมันดูก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็พอพอเรากรอกใส่ถุงแล้วได้ประมาณเก้าขีดต่อไปเราจะเป็นการทุบก้อนให้แน่น
ค่ะ ทุบก้อนให้แน่น
ครับ อ่าทุบก้อนให้แน่น ถ้าก้อนไม่แน่นปุ๊บเวลาเห็ดมันเดินเส้นใหญ่มันจะบ้าใหญ่จะไม่ออกดอก
ให้ให้ให้ก้อนแน่น
บ้าบ้าใหญ่นี่หมายความว่า
เดินอย่างเดียว
เดินเดินเดินอย่างเดินอย่างเดียวไม่ออกดอก
เดินอย่างเดียว ไม่ไม่ออกไม่ไม่ออก
ไม่ไม่ออกดอกเลย
ของที่เราทำให้ออก
ใช่ครับไม่ออกดอกเลย
จะเดินให้เต็มถุงเฉยๆไม่ออกดอกครับครับ
เดินเต็มถุงแต่ไม่ออกดอก ครับ ก้อนเราก็จะเสีย
ครับ
อ่า เราทุบไปครับอ่าความสูงก็จะได้เหลือประมาณเนี้ย อ่าครับ
เฮ้ย
อ่าลงอีกครับลงอีก อ่า ให้ได้เหลือระดับเดียวกันนะประมาณเนี้ยครับ
เริ่ม
ครับครับ
เอาอันนี้ก็ได้
พอทุบพอทุบแน่นครับ เราก็จะใส่คอ อันนี้เขาเรียกคอ
อ๋อ คอ
อ่าใส่คอใส่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใส่คอ
คอเห็ดครับ
ครับ
ใส่ทางนี้หรือ
อ่าอ่าอ่าเอาทางนี้ลงนะครับ
ใส่ด้านนี้เนาะ
อ่าอ่าด้านนี้ลงด้านนี้ลง
โอเค อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าครับอ่า ด้านนี้ลง
ค่ะ
ด้านนี้ลงแล้วก็ดึงดึงให้ตึง
ใส่ด้านนี้ลงแล้วก็ดึง
ดึงให้ตึง
ดึงถุงปลายถุงให้ตึงใช่ไหมคะ
อ่าดึงปลายถุงให้ตึงครับ แล้วค่อยดึงปลายถุงให้ตึงให้ตึงนะครับ อ่าอ่า
อ่าครับเนี่ยถ้าเราทุบปุ๊บมันจะปลายถุงปากถุงมันจะอยู่ตรงระหว่าง ตรงคอตรงโค้งพอดีครับ
ค่ะ ไปใช่ไหมคะ
เวลาเราเราจะเวลาเราหยอดเชื้อ ถ้าเราแบบเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะใส่เชื้อเห็ดได้นิดเดียว
ค่ะ
อ่าใส่ได้นิดเดียว
เพราะว่าเพราะเพราะว่าตัวนี้มันขึ้นมาสูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันนูนขึ้นมาอ่าเอาไม้ตอกให้มันลง
เราต้องเอาไม้ตอกลง ค่ะ
อ่าแค่นี้พอให้แค่มันให้มันเสมอพอดีกับ
โอเค ค่ะ ต้องขอบขอบขอบหัวมันใช่ไหมคะ
คออ่าพอดีกับคออ่าพอดีกับคอครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็ใส่สำลีครับใส่สำลีใส่สำลีใส่สำลี
อันนี้
สำลีเนี่ย
อันนี้สำลีเหรอคะ
สำลีเนี่ยสำลีเนี่ย ประโยชน์ของมันคือเราใส่เพื่ออะไร คือเวลาเราหยอดเชื้อเสร็จปุ๊บเราต้องเอาสำลีนี้อุดเชื้อไว้ไม่ให้เชื้อ
ค่ะ อุด ค่ะ
หลุดร่วงออกมา มันจะได้แนบสนิทติดกับขี้เลื่อย
ค่ะ
ครับ
อ่า ใส่เลยครับ
โอเคใส่เยอะไหมคะใส่ใส่ประมาณไหนคะ
อ่าใส่เลยครับอ่าใส่พอดีอ่าใส่ประมาณนี้ครับอ่าครับ
ค่ะค่ะ อ่า โอเค
อ่า
ต้องกดลงไหมคะ
อ่ากดลงเลยครับ อ่า จากนั้นเราก็ปิดฝามันซะ
กดลง
อ่า ปิดฝาครับ ปิดฝา ปิดฝาเลย ปิดฝาเลยอ่าชอบสีอะไรครับ มีสองสีแค่นั้นแหละ
สีอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่า
โอ้
อ่า
โอเค
อ่าอ่าอ่า
ได้แล้ว
อ่า
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เป็นแล้วค่ะเป็นแล้ว
อ่าครับ
นี่คือก้อนเห็ด
อ่าก้อนเห็ด
ที่อัด
ที่พวก
สำเร็จแล้ว
เรียบร้อย
เรา
เราก็จะใส่
แล้วนะคะ
นักศึกษา
ตะแกรงอ่าครับ
มหาลัย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ราชภัฏสาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามหาลัยชีวิต
ค่ะ
ของจังหวัดชัยภูมิที่เรามาดูงาน
ค่ะ
ในฟาร์มเห็ดตรงนี้ เริ่มตั้งแต่เราไปตัดขี้เลื่อยมามาผสมอัตราส่วนการผสม
ค่ะ
อ่า
ทุกอย่าง
ครับ
โอเค
จนออกมาเป็นก้อนเห็ด
มาเป็นก้อนเห็ด อ่า
ใช่ค่ะ
น่ารักไหมครับน่ารักไหม
อ่า
ค่ะ
ครับ นี่แหละคือตัวเงินตัวทอง
อ่า อ่านี่
ค่ะ
ครับครับ
คือจบขั้นตอนที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อ่า ครับ อ่า
นี่คือก้อนเห็ดทั้งหมดนะครับที่ที่เรามาร่วมกันทำในวันนี้ คือขั้นตอนการผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นก้อนเห็ดรอเข้าเครื่องอบ เพื่อจะนำไปพักอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนตรงนี้คือจบสิ้นนะครับ
คือเราจะลดต้นทุนของการทำเตาอบแบบใหญ่ ๆ อลังการนะครับ คือเราใช้วัสดุที่เรามีผ้าห่มที่เหลือใช้แล้วผ้าห่มผ้าห่มแล้วก็จะมี
นี่เราทำทำแบบครอบครัว
อ่าทำแบบครอบครัวมี
แบบพอเพียง
เสื่อน้ำมัน
ในชุมชน
ครับ
ครับ
อ่ามีเสื่อน้ำมัน
ครับ
แล้วก็มีผ้าเต็นท์ทั่วๆไป อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 200 องศานะครับ
ที่ที่เราเอาความร้อนเข้ามาอบเนี่ย
ใช่อุณหภูมิประมาณ
อุณหภูมิประมาณ 200 องศา
200 องศา
ครับ
แล้วจะบอกว่าทำไมมันถึงได้ 200 องศา
ครับ
มันมีวิธีให้ทำน้ำเดือดให้เป็น
ครับ ครับ
200 องศา
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็เป็นผ้าห่มสองชั้น แล้วก็เสื่อน้ำมันเพื่อการไอออก
แล้วก็ตามด้วยผ้าไอ
ครับแล้วก็ผ้านี้เพื่อไม่ให้ไอออกครับ
ครับครับ
อ่า อันนี้คือเราส่งไอมาจากเตาอบ
ใช่
ครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการหยอดเชื้อนะครับการหยอดเชื้อเห็ด
ค่ะ
พอเรา
อุ้ยมีไฟด้วย
ทำก้อนเสร็จแล้วเราก็นึ่งก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วฆ่าเชื้อต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนการหยอดเชื้อ
ค่ะทำไมถึงจุดไฟคะ
แอลกอฮอล์ครับ
อ๋อ
เราต้องฆ่าเชื้อครับ
อ๋อฆ่าเชื้อ
เป็นตะเกียงแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับ
เราจะหยอดเชื้อเห็ดกันแล้วนะคะ
ทีนี้เอาปากขวดฆ่าเชื้อ
เชื้อเชื้อเชื้ออันนี้เป็นเม็ดข้าวฟ่างครับ คือเราเลี้ยง
อ๋อ ไม่เข้าฟ่าง
เลี้ยงเห็ด
ค่ะ
เราเอาคัดสปอร์สปอร์ของเห็ด
ค่ะ
มาเลี้ยงในมันฝรั่งแล้วก็มาเลี้ยงในข้าวฟ่าง เพื่อให้มันหัดกินอาหารที่หยาบ ต่อไปเราจะหัดให้มันกินขี้เลื่อย ครับ
อ๋อให้มันกินที่เรื่อย
เชื้อนี่หมักเราหมักกันกี่วันครับนี่เชื้อเห็ด
เชื้อนี่สามสิบวันครับ
เชื้อเห็ดนี่ที่เราจะเอามาหยอดลงขวดนี้หมักไว้แล้วสามสิบวัน
ครับ ครับ สามสิบวันแล้วเชื้อเดินเต็มสมบูรณ์ครับ ต่อไปเราก็จะใส่
ค่ะ
อ่า
พร้อมค่ะ
คือเชื้อที่เราหยอดครับไอเหลือครับ เราก็เก็บไว้หยอดครับ ต่อไปเราก็เอาหนังสือพิมพ์ปิดไว้
อ๋อใช้ ใช้กระดาษหนังสือ
ครับหนังสือพิมพ์ปิดไว้
ค่ะ เพราะทำเพื่ออย่างนี้ทำเพื่ออะไรคะ เพราะเพราะอะไรคะเนี่ย
กันเชื้อกันเชื้อโรคเข้าครับ
กันเชื้อโรคเข้าทำไมไม่เอาถุงยางคะ
อ่า ถุงยางมันไม่ดีครับเพราะว่าเผื่อเห็ดมันออกทะลุออกมา
ค่ะ
ทำไม
อ่าต่อไปจะเป็นหนังสือพิมพ์นะครับ
พูดว่า
ปิดกระดาษ
พูดว่า
ปิดกระดาษ อ่า ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนคือเหตุที่เราใช้หนังสือพิมพ์ เราไม่ใช้จุกนี้เหมือนเดิม คือเราจะพักเชื้อบ่มเชื้อไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
บางตัวมันอาจจะแข็งแรงหน่อย ประมาณสักยี่สิบห้าวันมันอาจจะเห็ดมันจะออกมาก่อน มันจะออกไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นต้องเอาหนังสือพิมพ์อ่า
เอาหนังสือพิมพ์
ตัวไหนที่มันแข็งแรงมันออกมันจะทะลุออกมาก่อน
อ๋อ
นี่คือผลงานเห็ดที่เราไปเก็บออกมาจาก
สวยงามมากเลย
โรงผสมโรงเห็ดนะครับ ได้เห็ดรูปสวยงาม หน้าตาน่ารับประทานครับ
นี่คือนางฟ้าภูฐานครับ
นี่ อันนี้คือนางฟ้าภูฐานนะครับ ที่ที่เห็ดดอกโตมากครับน่ารับประทาน ธุรกิจของท่านอบตสุทธินันสันเทียพร้อมครอบครัวลูกเขยและลูกสาวได้ทำธุรกิจตรงนี้
ค่ะ
ท่านใดที่อยากจะซื้อก้อนเห็ดที่ทางฟาร์ม จัดขึ้นมาก้อนละ
ก้อนละสิบบาทครับ
ก้อนละสิบบาทครับ ถ้า
ถ้าถ้าซื้อเยอะ
ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งพันก้อนขึ้นไป
การลดให้ใช่ไหมคะ
ก้อนละแปดบาท ครับแล้วมีแถม
ค่ะ
ซื้อหนึ่งพันแถมหกสิบก้อน
ครับครับนะ
มีทั้งลดแลกแจกแถมครับ
ค่ะ
ครับ ท่านใดอยากจะดูงาน อยากจะฝึกงาน อยากจะหาความรู้เชิญนะครับ ที่บ้านคุณลุงสุทธินันสันเทียหมู่ที่หกบ้านดอนเปล้าตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่าง bye bye ครับรวยๆครับ
สวัสดีค่ะ